สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผมโอ้อยู่กับผมนะ PY CastGaming ครับผม เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้คือเกม โมบ้า แล้วถุย ซูมานะฮะครับเสียเวลาเลยไปมันเจอ ไม่ต้องสืบแล้วทำไมผมถึงเล่นเกมแบบนี้คอมมันแหลกขนาดเกมแบบนี้ยังแหลกเลยครับ ไม่ต้องเสิร์ฟนะ แต่ผมมีใจรักที่อยากจะแคสครับ ก็สีเขียวพ่นไปพ่นไป สีเหลืองกระเทือกไป สีแดงกระเทือก เรียบร้อยพ่นอันนี้ให้กระเทือก เยี่ยม อันนี้กระเทือก เยี่ยมพ่นโดนเหรียญ เยี่ยม ด่านแรกมันช่างง่ายจริงๆครับ อย่างเงี้ยแหละครับสำหรับด่านแรก คิดมาก โอเคครับ อิมเมอร์ซูเบอร์โอ้โหโบนัสหกพันหนึ่งครับ โอเค thank you เราต่อไปกันเลย โอ้ด่านนี้ค่อนข้างที่จะ advance นิดนึงนะฮะ มีซิกแซกด้วย ขอให้มันกระเทือกเป็นพอครับ เอากำ โอ้ นั่นไงครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างนั้นก็สีมันก็น่าจะต่อกัน ให้กระเทือกไป กระเทือก เยี่ยม อ๋อหัวสมองคิดไม่ทันแล้วครับ เอากำ no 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 สีฟ้า เยี่ยม โดนระเบิด เอ้ย เจ้าเหรียญ เออ เยี่ยม โอเค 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 เหมือนจะมาแล้ว เหมือนจะมาแล้ว คลิกขวาเปลี่ยนนะฮะ โอเค ทำให้มันสโลว์ ตอนนี้แหละ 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 โอเค เรียบร้อยครับ อ่า no time bonus นะไปได้โบนัสนะไปแล้วครับ ไปต่อเลย ตุ้มหนึ่ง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  โอ้ มา โอ้โห advance มาอีกแล้ว ผมไม่เข้าใจความหมายของ advance แล้วครับ แต่อยากจะพูด เอ้ยยะ เอ้ย ได้ไง ไม่ได้รีบเลยผม ไม่รู้จะรีบไปทำไมนะฮะ สีเหลืองยาวๆแบบนี้ นึกว่าจะกระเตือก สีแดง เอาไป สีเขียว สีเหลือง โอเค โอเค สีเหลือง สีฟ้า สีฟ้า สีเหลือง อ้าวกำรีบอีก เอ้ย ถอยเข้าไป เยี่ยม สีเหลือง สีแดง กำ สีเหลือง โอเค ระเบิด ระเบิดแล้ว โอเค จากนั้นเราก็ยิงให้โดนไปพอ โอเค ไม่ได้หมดนะครับ ไม่เป็นไร ไปต่อเลย ค่อนข้างที่จะ วนๆ วงๆ วนแม่งมาทีโอ้โห เกือบถึงแล้ว มึงไม่เอาให้ถึงไปเลย โอเคครับ อย่าไปซีเรียสกับมัน เอากลับ โอ้โห ได้ไง เฮ้ย ใครจะไปรู้แล้ว เอ้า ผมหลงสี ขออภัยนะครับ <laughs> ขออภัย ที่ได้กากาให้ดู เอาให้โดนเหรียญ เย็บ สีฟ้า สีแดง สีแดง เอ้ย อ๋อ สีเขียว เยี่ยม โดนเหรียญ คราวนี้ได้เหรียญสองรอบเลย โอเค ถอย ถอย ถอยครับ นี่แหละ มันเป็นสู่สีเหลือง สีเหลือง เอาสีที่มีก่อน สีเขียว สีแดง สี สีเหลือง สีเหลือง โอ้ย มึน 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 มึนกับสี ถอยกลับ อื้อหือ นี่ยิงเลยยิงโง่ โอเค สีฟ้า สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีเขียว สีเขียว โอเค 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 อื้อหือ ต้องการ ต้องการสีอื่น โอเค สีเขียวมา สีฟ้าก่อนถอยกลับไป สีแดง โอ้โห พลาดครับ อื้อหือ ปิดที่ชแนลเป็นแคสเกมกาก <laughs> อ่ะ ไม่ครับ พีวายฮะ สวยงาม อดแดกครับ ไม่เป็นไรฮะ มันยังก็ต้องมีมาเรื่อยๆ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปอาหารเช้ามันนะฮะ ซีเรียลโฮเกน โอเค ยิงพลาดนะ เฮ้ย เฮ้ย บึ้ม ใช้ดีไปกว่าครึ่ง เอ้ย เป็นไง มันเป็นสูตร เอากลับ ไม่น่ารีบเลยผม <laughs> กระโหลกจะเปิดปากครั้งแรก โอเค ไปด่านต่อไป สองหัว เฮ้อ ไม่คิดว่าจะเล่นด้วย ไม่คิดจะเล่นถึงสองหัวเนี่ย โอเค เราต้องตัดหัวไปก่อนนะฮะ สีฟ้า นี่ก่อนเลย โอเค สีเหลือง สีเหลืองยาวๆ นี่ ตัดไป ตัดท่อน สีฟ้า โอเค สีแดง ตัดนี่ โอ้โห กำ โอเคครับ ไปอย่างนี้เลย ตัดนี่ โอเค โอ้โห สีเขียวนู่น เวรละ เฮ้ย ต้อง อื้อหือ ผม ผมงง ผมงงไปหมดแล้ว เอ้ย เฮ้ย กระเทือก เหรียญ เหรียญ โอ้โหเกือบ หยุดไปก่อน หยุดไปก่อน อ๋อตั้งสติครับตั้งสติ ตั้งสติก่อนสตาร์ทโอเคโดนกระเตื้องไปแล้ว ย้อนกลับ เอ้าไม่น่ารีบยิงเลย นี่ไงสีแดงสีแดงโอเคครับ ได้มาอย่างนี้รู้สึกว่าตัวเอง แหลกมากครับ โอเค เออ แต่ยังช่วยได้ครับ เอ่อผมพูดมากไปหน่อยครับขออภัยครับ ไงก็อยากกดผมก็เลยครับกดซับด้วยนะฮะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว โอเค โอเค สีเขียวโอ้ยอยากได้สีเหลือง โอ้ยสีสีเหลืองอยากได้ โอเคเบิ้มครับ โอเค ยังเบิ้มไม่ค่อยได้เยอะแต่ก็ยังตัดไปได้หน่อยครับ โอเค สีแดงคือย้อนกลับครับย้อนกลับไป สีเขียวโอ้โหไม่เป็นไรครับมีอยู่ สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าเป็นอันดีครับ อือหือ ไม่เอาท้ายๆเลยเออ โอเค สีเหลืองสีเขียว โอ้โดนโดนแล้วโดนโดนแล้ว ย้อนกลับโอเคครับ โชคยังเข้าข้างเราอยู่ โอเค โอเคสีเหลือง สีแดง อือโอ้ยยิงผิดครับไม่เป็นไร เอ้ยโดนตัดโดนตัด โอ้ยยังดียังดี เอากำหลงสี ถ้าโดนเข้าก็จบกันที่เราพยายามมา อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งเลย สีเหลืองสีเหลือง อย่าพึ่งเลย ย้อนกลับไปก่อน ย้อนกลับไปอีก สีเหลือง เราต้องการสีฟ้า ยิงทิ้ง กำ ไม่ใช่มันจะหายไปก่อนนะครับ ความเร็วของผมเอง ทำให้เกมนี้ออกมาดูสวยงามถุย โอเค เหลือน้อยแล้วครับ โอเคเอ้าผมหลงสีอีกแล้วครับ <laughs> โอเค เยี่ยมครับ อ่าโอเคนะครับขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ อ่าบ๊ายบายครับกดซับกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
With a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.